หลายคนเคยเจอปัญหานะครับเวลาที่จะลงโปรแกรมใหม่หรือว่าจะเล่นเกมใหม่นะครับผมแล้วไม่แน่ใจว่าสเปคของเราเนี่ยพอหรือเปล่านะครับหรือว่าบางทีอยากรู้แค่ว่าคอมที่ใช้อยู่เนี่ยมี CPU รุ่นไหนมี RAM อะไรการ์ดจออะไรนะครับผมจะได้รู้ว่าเราควรจะอัปเกรดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับวันนี้มีวิธีการดูสเปคคอมง่ายๆนะครับที่เราไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มนะครับเพียงแค่ใส่คำสั่งในไม่กี่คำก็สามารถดูรายละเอียดได้ครบเลยนะครับผมส่วนรายละเอียดและวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับวันนี้ผมจะมีมาแนะนำ3วิธีง่ายๆนะครับในการดูสเปคคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับผ่านคำสั่งที่มีอยู่ใน Windows อยู่แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันเลยนะครับวิธีที่1นะครับในการใช้คำสั่ง dxdiag นะครับผมวิธีนี้จะกลายเป็นการเปิดหน้าต่างที่เรียกว่า DirectX Diagnostic Tool ขึ้นมานะครับซึ่งแสดงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ ของคอมพิวเตอร์ของเรามาทั้งหมดเลยนะครับทั้ง CPU RAM การ์ดจอแล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับ วิธีทำก็ง่ายมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับให้ขั้นตอนแรกนะครับให้กดปุ่ม Windows แล้วก็ R พร้อมกันครับผม หลังจากนั้นนะครับแล้วก็ พิมพ์คำว่า dxdiag นะครับผม dxdiag นะครับกดโอเคหรือกด Enter ได้เลยครับผม ระบบก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ ในส่วนของ System เราก็จะเห็นพวกรายละเอียด CPU นะครับผม นี่ครับ CPU RAM นะครับ แล้วก็ Windows นะครับว่าเป็น Windows อะไรนะครับผม OS หรือระบบปฏิบัติการนั่นเองนะครับ ส่วนการ์ดจอเราก็สามารถไปคลิกตรงแท็บ Display ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีบอกนะครับเป็นการ์ดจอรุ่นอะไรอย่างนี้นะครับผม รายละเอียดประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้ก็คือวิธีแรกนะครับ โอเค ต่อมาวิธี2นะครับ การใช้คำสั่ง systeminfo นะครับ อันนี้จะเป็นคำสั่งใน Command Prompt นะครับ ที่โชว์ข้อมูลระบบทั้งหมดเป็นข้อความนะครับ ก่อนอื่นเปิด Command Prompt ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยพิมพ์คำว่า cmd ในช่องค้นหานะครับผม ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่กด run แบบเมื่อกี้นะครับ cmd นะครับ แล้วก็กด run as admin ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า systeminfo นะครับ ก็พิมพ์ตรงตัวได้เลยครับ ยังไงพวกข้อความที่นี้ผมจะทิ้งด้านล่างไว้ให้หมดทุกอันเลยนะครับผม systems นะครับ แล้วก็ info นะครับ หลังจากนั้นกด enter ได้เลยครับ มันก็จะ หาข้อมูลแล้วก็จะ แปลออกมาให้ดูนะครับ มันจะคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ก็สามารถดูรายละเอียดได้เลยนะครับ พอเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ ข้อมูลก็จะดูเยอะหน่อยนะครับ ว่าแต่ก็มีรายละเอียดค่อนข้างครบเลยนะครับ ก็นี่ครับ Windows ผมนะครับผม ชื่อเมนบอร์ดรุ่นเมนบอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็การ์ดจอ ram นะครับผมความจุ ram รวมถึงวันที่ลง Windows ด้วยนะครับ อันนี้แม้แต่กระทั่งอัปเดต BIOS วันที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ อันนี้ BIOS ผมวันที่ 8 2023 นะครับ รุ่นนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีที่ 2 นะครับ ในส่วนของวิธีที่ 3 นะครับ การใช้คำสั่ง PowerShell นะครับผม วิธีการก็ง่ายๆนะครับ มาตรงช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า power ก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ power โอเค ขึ้นมาอันบนนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ขึ้นจอสีฟ้าๆนี่ก็สามารถคล้ายๆกับ cmd เมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าเรามาใช้ได้ PowerShell แทนนะครับ พิมพ์คำสั่งง่ายๆนะครับ get นะครับผม แล้วก็เครื่องหมายขีดนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ info ครับ ข้อความพวกนี้ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างด้วยนะครับจากนั้นกด enter ครับ เหมือนกันครับ รอมันโหลดสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะมาหมดเลยนะครับ ละเอียดกว่าเมื่อกี้ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งWindows นะครับ Windows นะครับผม การ์ดจอ เมนบอร์ดนะครับ CPU นะครับ มีการ์ดจอด้วยนะครับ แล้วก็ RAM ต่างๆนะครับ รายละเอียดมีครบเลยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง 3 วิธีเลยนะครับ แต่ว่าวิธีการที่ดูที่ง่ายสุดผมก็คิดว่าน่าจะเป็นวิธีแรกนะครับ เราไม่ต้องดูลึกมากนะครับ ดูแค่นั้นก็พอสำหรับเอาไปอัปเกรดคอมพิวเตอร์หรือว่าดูสเปคเครื่องก็ได้แล้วนะครับ ไม่ได้แบบไอทีจ๋าก็ไม่จำเป็นวิธีสอบถามก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะครับ วิธีแรกก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนเช็คสเปคคอมพิวเตอร์แบบง่ายๆและรวดเร็วนะครับยังไงก็ไปลองทำตามกันดูนะครับ และจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของเพื่อนเลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จากรู้มากออนไลน์ครับ สวัสดีครับ